ใน patch 2.5 ครึ่งหลัง ทางเกม Zenless Zone Zero ได้ออกตู้กาชา rerun แบบพิเศษที่ S แรกจะการันตี Agent และ W Engine Limited ที่เราเลือกไว้แน่ๆ ในคลิปนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับตู้ rerun พิเศษนี้กันครับผม และคลิปนี้สนับสนุนโดย Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมราคาถูก เติมไว ผ่อนได้มีเงินคืน บริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม Zenless Zone Zero บนเว็บ มีสิทธิ์รับแพ็คฟรีเพิ่มอีก 1 แพ็คแถม Richman Coin ที่สามารถใช้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม และจ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และ LINE เติมเกมราคาถูกเข้าไว แถม point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คฟรีเพิ่มได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น ตู้ rerun แบบพิเศษนี้มีชื่อว่า Exclusive Rescreening เป็นตู้กาชาที่จะนำเอา Agent Limited เก่าๆ เพราะ W Engine ของพวกเขามาเปิดให้สุ่มกัน ซึ่งอย่างที่ได้บอกไปเมื่อสุ่มได้ S แรกในตู้ rerun พิเศษนี้จะได้ Agent ที่เลือกไว้แน่ๆ W Engine ก็เช่นกันครับ S แรกจะออกเป็น W Engine ที่เลือกไว้ ไม่ว่าจะออกเร็วหรือช้าก็ตามครับผม แล้วก็มันเก็บข้ามตู้ไม่ได้นะครับ การการันตีได้ S แรกในตู้นี้เอาไปบวกในตู้แบบนี้รอบถัดไปไม่ได้นะครับ และหลังจากได้ S แรกมาแล้ว ทุกอย่างก็จะดำเนินการเหมือนตู้กาชาปกติเลยครับ S ต่อไปมีโอกาส 50-50 ที่จะได้ Agent Limited หรือ Agent Standard ส่วน W Engine ก็มีโอกาส 75-25 ที่จะได้ W Engine Limited ที่เลือกหรือ W Engine Standard ครับผม ถ้าหลุด rate ไม่ได้ Agent หรือ W Engine Limited ที่เลือกในครั้งที่ 2 S ต่อไปก็จะเป็น Agent หรือ W Engine Limited ที่เลือกไว้ตามปกติครับจำนวน roll ที่สุ่มไปจำนวนการันตีก็จะถูกเก็บสะสมไว้ในตู้กาชาชนิดนี้เท่านั้นนะครับ เช่นถ้าผมสุ่มตู้ชนิดนี้รอบแรกไป 20 roll เมื่อตู้ชนิดนี้วนกลับมาอีกครั้ง ก็จะมี 20 roll สะสมไว้ครับ หรือถ้าผมสุ่มต่อหลังจากการการันตี S แรกแล้วหลุด rate ผมก็จะมีการันตีที่จะเก็บไปยังตู้ชนิดนี้รอบหน้าครับผม ซึ่งเดี๋ยวจะมีการอธิบายตรงนี้เพิ่มเติมในส่วนถัดไปครับ และสิ่งที่ทำให้ตู้กาชาชนิดนี้พิเศษขึ้นไปอีก คือการการันตีว่า S แรกจะเป็น Agent หรือ W Engine ที่เลือกแน่ๆ จะ reset ทุกครั้งที่ตู้ rerun พิเศษนี้กลับมาครับผม ยกตัวอย่างผมสุ่มแอสตราเหยาในรอบนี้ใช้การันตี S แรกไปแล้ว ถ้าตู้กาชานี้กลับมา และแอสตราเหยากลับมาอีก ผมก็สามารถสุ่มแอสตราเหยาได้ใน S แรกเหมือนเดิมครับผม และถ้าสมมุติ S ที่ 2 ในตู้กาชาชนิดนี้รอบที่แล้วผมหลุด rate 2 S แรกในตู้กาชา rerun พิเศษรอบใหม่ก็จะการันตีได้ S ที่เลือกแน่นอนครับผม 1 ครั้งจากการการันตีตามปกติ และอีก 1 ครั้งจากความสามารถตู้กาชา rerun พิเศษครับ แถมอีกอย่างหนึ่งครับทั้งในตู้ Agent และ W Engine ของตู้ rerun พิเศษ 10 roll แรกจะใช้เพียง 8 roll หรือก็คือใช้ Encrypted Master Tape น้อยลง 2 อันนั่นแหละครับ แล้วก็มันเก็บข้ามตู้ไม่ได้อีกเช่นกันนะครับ ไม่สามารถเอาส่วนลด 2 roll จากตู้ชนิดนี้รอบแรกไปบวกกับตู้ชนิดนี้รอบต่อไปได้นั่นแหละครับใครที่คิดว่าสักวันจะสุ่มกาชาตู้นี้อยู่แล้ว แล้วก็มี Polychrome เหลือประมาณนึง ผมว่าก็มาหยอดเอาส่วนลดเล่นๆได้อยู่นะครับผม หรือว่าใครมี Agent หรือ W Engine ที่อยากได้แต่ไม่รีบ หรือไม่มี Polychrome พอในขณะนั้น แล้วรอได้ก็สามารถเก็บ Polychrome ส่วนหนึ่งมาเปิดหา Agent หรือ W Engine ที่อยากได้อันนั้นในตู้นี้ได้นะครับ แต่ว่ามันอาจจะเป็นการรอคอยที่ยาวนาน นานจนไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะครับผม สุดท้ายก็ขอเตือนอะไรสักหน่อยละกัน ทรัพยากรเพชรหรือ Polychrome เป็นสิ่งที่มีค่ามากสำหรับเกมกาชา หรือ Zenless Zone Zero นี้ ดังนั้นก็วางแผนการใช้งานมาดีๆนะครับ ตู้ rerun พิเศษนี้มันดีจริง มีการันตี มีส่วนลดให้ แต่เราก็ไม่จำเป็นต้องมาใช้ผลประโยชน์ตรงนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าตู้ rerun พิเศษนี้จะกลับมาอีกวันไหนในอนาคต ถ้าไม่ได้ตั้งใจสุ่มตู้นี้จริงๆ หรือ Polychrome เหลือจริงๆ ก็เก็บไว้สุ่มตู้ limited ธรรมดาดีกว่าครับ ตัว rerun หลายๆตัวมูลค่าไม่เท่าตัวใหม่ๆอยู่แล้วครับผม จบแล้วครับ ในตอนที่คลิปนี้ลงตู้ rerun พิเศษน่าจะเหลือเวลาไม่เกิน 1 วันแล้วครับ ใครสนใจก็อย่าลืมไปสุ่มกันนะครับผม ก่อนจะจากกันไป ตอนนี้ สปอนเซอร์ของเรา Richman Shop มีกิจกรรม Lucky Coin ที่ทุกการเติม 100 บาท จะมีสิทธิ์ลุ้นรับ iPad Air M3 และของรางวัลสุด limited มูลค่ารวมกว่า 50,000 บาท แถมยังมีการสมัคร Richman Premium เพื่อรับสิทธิประโยชน์มากมาย สมัครฟรี อย่าลืมไปสมัครกันนะครับ
剣を抜かれた。